ต่อไปขึ้นหัวข้อที่สองนะครับ หัวข้อคือตารางแจกแจงความถี่ภาคสองก็คือภาคต่อ ตารางแจกแจงความถี่ภาคแรกเนี่ย เราเรียนคำว่าพิสัย เราเรียนการหาขนาดของอนุภาคชั้น หรือความกว้างนั่นเอง โดยการเอาพิสัยหารด้วยจำนวนชั้น เราเรียนการนับรอยขีดเราเรียนการกรอกข้อมูลลงไปในตารางแจกแจงความถี่ นะครับ นะ อ่า ในภาคสองนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนคำว่าขอบล่างกับขอบบน และคำว่าจุดกลางชั้นนะครับ ทำไมเราต้องเรียนคำว่าขอบล่างขอบบนเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับหน้าที่สิบเก้าข้อหนึ่ง อนุภาคชั้นห้าถึงเก้า ห้าถึงเก้า นี่ แล้วก็สิบถึงสิบสี่นะครับ แล้วน้องครับ แค่นี้นะครับพี่แบงค์อะไรจะบอกน้องว่าทำไมน้องเรียนคำว่าขอบบนขอบล่าง ขอบบนขอบล่าง รวมแล้วเรียกว่าขอบชั้นครับ ขอบบนกับขอบล่างสองตัวนี้ มีชื่อเรียกรวมกันว่าขอบชั้น ทำไมเราต้องเรียนขอบชั้นครับ เพราะ นี่คือเส้นจำนวนครับเด็กๆเส้นจำนวนเส้นที่แทนจำนวนจริงทุกจำนวน นะครับพี่สนใจเลขห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ทำไมเราต้องเรียนคำว่าขอบชั้นหรือขอบบนขอบล่าง น้องๆครับ เดี๋ยวพี่จะแรงเงาด้วยปากกาสีชมพูนะครับ แรงเงาห้าสิบเก้าเนี่ยด้วยปากกาสีชมพู บริเวณนี้ฮะเป็นชั้นที่หนึ่ง บริเวณนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง ต่อไปนะครับชั้นที่สองนะครับพี่ขอแรงเงาด้วยปากกาสีน้ำเงินก็คือสิบถึงสิบสี่ แรงเงาด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับ สิบถึงสิบสี่ น้องๆครับในทางสถิติแล้วก็ในการข้อมูลของจริงเนี่ย มันจะมีข้อมูลบางตัวที่ ไม่ได้อยู่แบบนี้ฮะไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่ชมพูหรือว่าอยู่ที่น้ำเงิน แต่มันอยู่ระหว่างชมพูกับน้ำเงิน เช่นสมมุติว่า พี่นะครับเบอร์เบอร์รองเท้าเบอร์รองเท้าเนี่ยนะ ถ้าเบอร์เบเกอร์เบอร์นันยางมันก็เบอร์สามแปด นะครับเบอร์ไทยนะเบอร์สี่สิบเบอร์สี่สองเบอร์สี่สี่ นะครับแต่ถ้าใครเล่นกีฬาเราไปดูนะ เบอร์เก้าเบอร์สิบ มันคนละเบอร์กันอันนั้นเป็นเบอร์ของ อังกฤษ นะครับเป็นเบอร์ของอังกฤษกับเบอร์ของนันยางเบเกอร์นี่คนละเบอร์กัน ถ้าเบอร์นันยางเนี่ยพี่ใส่เบอร์สี่สี่ ถือว่าตีนใหญ่ใช้ได้ ใช้ได้นะฮะใช้ได้สี่สี่นี้คือใช้ได้ นะครับก็โอเคนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าบาสเนี่ยนะครับพี่จะใส่ตัวเบอร์สิบเอ็ด อ่าเอาเป็นว่าน้องผู้หญิงบางคนอาจจะใส่เบอร์ เก้าจุดห้า คือเบอร์เก้าครึ่ง เบอร์เก้าครึ่ง น้องใส่รองเท้าบาสเบอร์เก้าครึ่งเอ้า ไม่มีตารางให้น้องเห็นว่าเอ้ยเบอร์เก้าครึ่งมันอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักคณิตศาสตร์จึง นะครับนะคิดคำว่าขอบชั้นขึ้นมาโดยตกลงกันว่าขอบชั้นเนี่ยคือจุดกลางระหว่างชั้น น้องเห็นว่าเก้ากับสิบเนี่ยจุดกลางก็คืออะไรนั่นเองครับก็คืออะไรเอง ก็คือ เก้าจุดห้า เองน้องๆครับ เก้าจุดห้า เนี่ยครับเขาเรียกว่าขอบชั้น แล้ว เก้าจุดห้า นี่จะเป็นขอบบนหรือขอบล่างล่ะน้องๆครับ เก้าจุดห้า มันจะเป็น จะเทพนะครับตอนแรกจะโชว์โชว์เทพนะทำปากกาตกเสร็จเตะขึ้นมาแล้วเราสอนต่อ ทำไม่สำเร็จไม่ใช่ อ่า เก้าจุดห้า เนี่ยมันเป็นขอบบนของชั้นแรก และมันก็จะเป็นขอบล่างของชั้นถัดไป อย่างที่แบงค์พี่แบงค์บอกน้องนะครับว่า เหตุผลที่เขาคิดคำว่าขอบชั้นขึ้นมาเพื่ออะไรนะ เขาเรียกว่าข้อมูลขาดความต่อเนื่อง จำไว้เลยนะครับว่าทำไมต้องมีขอบบนขอบล่างเพราะข้อมูลมันขาดความต่อเนื่อง พี่แบงค์ครับหนูใส่รองเท้าเบอร์ เก้าจุดห้า จะให้หนูอยู่ชั้นไหนเออ พี่แบงค์ครับหนูใส่รองเท้าเบอร์ เก้าจุดสอง จะให้หนูอยู่ชั้นไหน เห็นยังนี่คือเหตุผลที่นักคณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องคิดขอบชั้นขึ้นมา และจะนำพาไปสู่การเขียนฮิสโตแกรม เป็นแท่งที่ต่อเนื่องกัน เพราะฮิสโตแกรมเนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลที่มีความต่อเนื่องเช่นความสูงของน้องๆในห้องนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า ก็แล้วแต่ มันก็จะนำเสนอข้อมูลไอความสูงเนี่ยนะเขาเรียกว่าข้อมูลที่มีความต่อเนื่อง และแบบไหนล่ะที่เป็นข้อมูลที่มีความต่อเนื่องเช่น สำรวจ ว่านักเรียนในห้องนี้ใครชอบกินทุเรียน ใครชอบกินมังคุดใครชอบกินลางสาดเอาสามชนิดแบบนี้เขาเรียกว่าการสำรวจข้อมูลที่มีความต่อเนื่อง มันไม่ได้ต่อเนื่องนะมันไม่มีทุเรียนจุดห้าครับ พี่ครับพี่ครับหนูชอบทุเรียนจุดห้าไม่มี แต่เบอร์รองเท้าหรือความสูงหรือน้ำหนัก มันมีจุดห้ามันมีจุดสองมันมีจุดหนึ่งโอเคไหม เขาจึงต้องคิดคำว่าขอบชั้นขึ้นมาอ่ะทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าขอบบนของชั้นแรกคือ เก้าจุดห้า เอาเติมลงไปดิขอบบนของชั้นแรกคือ เก้าจุดห้า ขอบบนของชั้นแรกคือ เก้าจุดห้ ห้า ทีนี้ขอบล่างนักคณิตศาสตร์คิดยังไงหรออ่ะระหว่างตรงนี้เนี่ยก่อนหน้าห้าเนี่ยมันจะมีเลขสี่ครับนักคณิตศาสตร์บอกว่าเออขอบบนของชั้นเนี่ยนะครับนะ มันห่างจากเลขเก้าเนี่ยนะครับอยู่ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบล่างของมันเนี่ยก็ต้องห่างจากห้าเนี่ยอยู่ ศูนย์จุดห้า จะต้องน้อยกว่า จะต้องน้อยกว่า จะต้องน้อยกว่าห้าอยู่อยู่ ศูนย์จุดห้า ก็คือเท่าไหร่นี่ครับ สี่จุดห้า น้องครับ เก้าจุดห้า คือขอบบนของชั้นแรก แต่ เก้าจุดห้า คือขอบล่างของชั้นที่สอง ที่จะพูดซ้ำอย่างนี้อีกสามรอบ เก้าจุดห้า คือขอบบนของชั้นแรก แต่ เก้าจุดห้า จะคือขอบล่างของชั้นที่สอง เก้าจุดห้า คือขอบบนของชั้นแรกแต่ เก้าจุดห้า จะคือขอบล่างของชั้นที่สอง เก้าจุดห้า คือขอบบนของชั้นแรกแต่ เก้าจุดห้า จะคือขอบล่างของชั้นที่สอง อ่ะเติมลงไปครับขอบล่างของชั้นแรกคือ สี่จุดห้า แค่นี้ใครเข้าใจแล้วลองเติมเอง เดี๋ยวพี่แบงค์จะสอนคำว่าจุดกลางชั้นนะครับ